สวัสดีค่ะ มีรถอีโคคาร์ห้าประตูสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละ สี่พัน บาทเองนะ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ รถมือแรกสภาพป้ายแดงเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถอีโคคาร์ห้าประตูประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แม็กลายสวยเลยนะคะ รถมือแรกค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ น่าใช้ค่ะ ด้านหลังกว้างนะ ใครว่าไม่กว้างนะ ดูสิคะ ไฟเขาสวยมากๆเลยนะคะ เอกสาร เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ อาชีพค้าขายก็ออกรถได้นะ ขอให้มีหน้าร้านตรวจสอบได้ มีสัญญาเช่า แล้วก็เดินบัญชีนะ มีเครดิตผ่อนของหนึ่งปีนะคะ แค่นี้ก็ซื้อได้แล้วค่ะ เปิดด้านหลังให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังกว้างนะ ผ่อนสบายๆ ผ่อนพอๆกับมอไซค์เลยนะคะ คันนี้กันแดดกันฝนด้วย และเป็นรถอีโคคาร์ด้วยนะ ประหยัดมากๆเลยค่ะ เติมน้ำมัน อี สิบ ก็ได้ด้วยนะคะ น่าใช้ค่ะ ใครอยากได้รูปรถเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวแอมจะถ่ายให้ดูตอนกลางวันนะ เผอิญว่าถ่ายเวลานี้อาจจะมืดไปหน่อยนะ แต่ก็ได้ feel อีกแบบหนึ่งนะคะ รถสีดำ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ มือแรกเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถอีโคคาร์ห้าประตูสภาพสวยมือแรกสภาพป้ายแดงนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ